ผมได้เรื่องนี้มาจากผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อพี่เอก อายุราวๆสามสิบปลายๆ ทำงานสายขับรถรับส่งของ เคยวิ่งงานกลางคืนเป็นประจำ พี่เอกไม่ใช่คนขี้กลัวนะ พูดจานิ่งๆ ติดขำแบบคนผ่านอะไรมาเยอะ แต่พอเขาเริ่มเล่าเรื่องคืนปีใหม่ให้ฟัง น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไปทันที เหมือนคนที่ยังไม่อยากเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง พี่เอกบอกผมว่าเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้คนแปลกหน้าฟังง่ายๆเพราะกลัวคนหาว่าแต่งเรื่อง แต่เห็นผมทำคลิปเล่าเรื่องสยอง แล้วชอบเล่าแบบจริงจัง ไม่เล่นมุกเสียบรรยากาศ เขาเลยยอมเล่าให้ผมเอาไปทำเป็นเรื่องเล่าได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าไปบอกชื่อถนนจริง เพราะเขายังต้องขับผ่านแถวนั้นอยู่ เรื่องมันเริ่มในคืน สามสิบเอ็ด ธันวาคม ช่วงเวลาแบบที่ถนนควรจะคึกคัก มีคนออกไปเคาน์เตอร์ดาว มีเสียงพลุไกลๆ มีไฟประดับริมทาง แต่คืนนั้นของพี่เอก มันกลับเงียบผิดปกติ เขาบอกว่าตอนนั้นรับงานด่วนจากโกดัง ให้เอาพัสดุไปส่งต่างอำเภอ เป็นงานที่ถ้าส่งไม่ทันเช้าจะเสียหาย เงินดีด้วย พี่เอกเลยรับ ทั้งที่ปกติเขาจะเลี่ยงคืนปีใหม่ เพราะรถเยอะ พอออกจากโกดังประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ เส้นทางหลักรถเริ่มติด เขาเลยตัดสินใจใช้ทางลัด เป็นถนนสองเลนสวนกัน ข้างทางเป็นป่ากับทุ่งนาสลับกัน ไฟถนนมีบ้างไม่มีบ้าง เหมือนคนทำไว้ครึ่งครึ่งกลางๆ พี่เอกเล่าว่าเขาขับเส้นนี้บ่อย รู้ดีว่ามีสามช่วงที่สัญญาณโทรศัพท์หาย และมีโค้งหนึ่งที่ต้องระวังมาก เพราะเคยเกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้แล้วรถคว่ำ แต่เขาก็ไม่เคยกลัวอะไร จนถึงคืนนั้น ประมาณห้าทุ่มครึ่ง เขาขับเข้าช่วงมืดที่ไฟถนนดับยาวๆ ราวสองกิโลเมตร ข้างหน้าเป็นทางตรงยาว และมีต้นไม้ใหญ่แทรกเป็นจุดๆ ในรถมีเสียงแอร์ เสียงเครื่องยนต์ และเสียงนาฬิกาหน้าปัดติ๊กติ๊ก พี่เอกบอกว่าตอนนั้นเขากำลังคิดเรื่องเดียวคือ ขอให้ถึงก่อนเที่ยงคืน เพราะถ้าพ้นเวลาเปลี่ยนปีไปแล้ว ตำรวจอาจตั้งด่านเยอะ และคนเมาอาจเริ่มออกจากงาน แล้วก็เกิดสิ่งแรกที่ทำให้เขารู้สึกแปลก ไฟหน้ารถเหมือนสว่างไม่สุด ทั้งที่ปรับสูงสุดแล้ว แถมเหมือนมีหมอกบางๆลอยต่ำอยู่บนพื้นถนน ทั้งที่ก่อนเข้าเขตเมือง อากาศปกติ เขาเลยลดความเร็วลงนิดหนึ่ง ขับไปอีกไม่ถึงร้อยเมตร หมอกนั้นเริ่มหนาขึ้นจนเหมือนควันไอเสีย แต่ไม่มีรถคันไหนอยู่ข้างหน้าเขา พี่เอกยกมือปาดกระจกหน้าเหมือนจะไล่ฝ้า ทั้งที่กระจกไม่ได้เป็นฝ้า แล้วบอกตัวเองว่าอาจเป็นไอน้ำจากทุ่งนา แต่จังหวะนั้นเอง เขาเห็นเงาคนอยู่ริมถนนด้านซ้ายครับ คนยืนอยู่เฉยๆในความมืด ใส่เสื้อสีอ่อนเหมือนขาวหรือเทาอ่อน ผมยาวระดับบ่า หรืออาจยาวกว่านั้นนิดหน่อย ยืนหันข้างให้ถนน เหมือนมองเข้าไปในป่า พี่เอกเล่าว่าเขาไม่ได้กลัวทันที เพราะทางลัดนี้มีชาวบ้านเดินบ้าง บางคนออกมาหาของป่า แต่ที่แปลกคือคืนปีใหม่ เวลาเกือบเที่ยงคืน ใครจะมายืนตรงนี้ เขาชะลอรถลงอีก ตั้งใจว่าถ้าเป็นคนต้องการความช่วยเหลือจะได้จอด แต่พอรถเข้าใกล้ เงาคนนั้นค่อยๆ หันหน้ามาทางรถ พี่เอกบอกว่าเขาจำภาพนั้นได้ชัดเจนครับ หน้าเขาซีดมาก ซีดเหมือนไม่มีเลือด แล้วดวงตาไม่ได้มองเหมือนคนมอง เขาอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นยังไง เหมือนตานั้นรับแสงไฟหน้ามากเกินจริง จนสะท้อนวาวๆ ไม่กระพริบ ที่สำคัญที่สุดคือ คนคนนั้นยิ้มครับ ยิ้มกว้างแบบไม่เข้ากับสถานการณ์ เหมือนยิ้มให้คนรู้จัก ทั้งที่พี่เอกไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน พี่เอกเริ่มไม่โอเค เขาเลยไม่จอด ตัดสินใจขับผ่านไปเลย แล้วพยายามไม่มองซ้ำ แต่พอรถผ่านไป กระจกมองข้างด้านซ้าย ดันสะท้อนภาพนั้นให้เห็นเต็มๆ แล้วมันทำให้มือพี่เอกเย็นเฉียบ คนคนนั้นไม่ได้ยืนริมถนนแล้ว เขากลายเป็นเหมือนยืนอยู่บนไหล่ทางด้านหลังรถ ห่างออกไปไม่กี่เมตร ยืนมองตามรถด้วยรอยยิ้มเดิม แล้วที่แปลกคือ หมอกรอบตัวเขาหนากว่าที่อื่น เหมือนหมอกเกาะอยู่แค่ตรงนั้น พี่เอกเริ่มเหยียบคันเร่ง ความเร็วขึ้นไปเกือบร้อย ทั้งที่ถนนมืดและไม่คุ้นจะขับเร็วแบบนั้น แต่เขาอยากออกจากช่วงนั้นให้เร็วที่สุด จากนั้นเหตุการณ์ที่สองก็มาแบบไม่ให้ตั้งตัวครับ บนถนนข้างหน้า ปรากฏแสงพลุสีทองแตกเป็นช่ออยู่ไกลๆ เหมือนมีคนจุดพลุจากทุ่งนาด้านขวา พี่เอกคิดว่า อ๋อ มีคนจัดงานในหมู่บ้านแถวนี้ ใจก็เบาลงนิดหนึ่ง เพราะมีคนอยู่แปลว่าไม่เงียบเกินไป แต่แสงพลุนั้นแตกผิดจังหวะ ไม่ใช่แบบปั้ง แล้วแตก มันเหมือนแตกค้างอยู่กลางฟ้า แสงนิ่ง ค้างเป็นเส้นเหมือนภาพหยุด แล้วค่อยๆ ดับลงช้าๆ แบบไม่เป็นธรรมชาติ พี่เอกเริ่มรู้สึกว่า นี่เราเหนื่อยจนตาฝาดหรือเปล่า เขาเปิดวิทยุ หวังจะมีเสียงคนพูด เสียงเพลงจะได้ไม่เงียบ แต่ไม่ว่าจะหมุนคลื่นไหน ก็เจอแต่เสียงซ่า เหมือนวิทยุรับสัญญาณไม่ได้ ทั้งที่เมื่อกี้ยังฟังได้ โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณตามที่เขาคาด แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือ บนหน้าจอโทรศัพท์ ขึ้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค้างอยู่อย่างนั้น ไม่ขยับเลย เขาเหลือบมองนาฬิกาหน้าปัดรถ ก็ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเหมือนกัน พี่เอกบอกว่ามันค้างพร้อมกันสองอย่าง ซึ่งโอกาสเกิดพร้อมกันมันยากมาก เขาเริ่มใจสั่นจริง ๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ไม่เล่นละ ขอผ่านไปที แล้วจู่ๆไฟหน้ารถก็ดับบูบไปหนึ่งจังหวะ เหมือนมีอะไรบังแสง ไม่ใช่หลอดดับ แต่เหมือนเงาดำผ่านหน้าไฟ พี่เอกเหยียบเบรกตามสัญชาตญาณ รถชะลอฮวบ และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นสิ่งหนึ่งอยู่กลางถนนครับ เป็นผู้หญิง ยืนอยู่กลางถนน ชุดสีอ่อน ผมยาว ท่าทางเหมือนคนยืนรอให้รถชน พี่เอกตกใจสุดๆ หักพวงมาลัยหลบไปทางขวาเกือบตกไหล่ทาง แล้วเหยียบเบรกจนยางร้อง รถหยุดเฉียดเธอไปแค่ไม่กี่คืบครับ เขาหายใจแรง มือสั่น แล้วรีบมองกระจกหน้ากลับไป แต่กลางถนนว่างเปล่า ไม่มีใคร พี่เอกคิดว่าตัวเองอาจหลอน เขาเลยตั้งสติ ค่อยๆเหยียบคันเร่งจะออกตัวต่อ แล้วจังหวะนั้นเอง มีเสียงเคาะจากด้านหลังรถ เคาะแบบก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนคนเคาะบนฝากระบะหรือประตูท้าย พี่เอกบอกว่าเลือดมันไหลลงเท้าในทันที เพราะเขาขับรถส่งของ รถบรรทุกแบบมีตู้ปิดทึบ เสียงเคาะนั้นดังชัดมาก เหมือนคนเคาะอยู่ข้างหลังเขา ทั้งที่เขานั่งอยู่หน้ารถ เขาไม่กล้าหันไปดู ไม่กล้าลงไปเปิด เขาแค่ย้ำกับตัวเองว่า อย่าหยุด อย่าลง อย่าตอบ แต่เสียงเคาะมันไม่หยุด แล้วเริ่มดังขึ้น ก๊อก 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 เหมือนคนเคาะด้วยความหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆ พี่เอกเหยียบคันเร่ง รถพุ่งออกไปทันที เสียงเคาะยังตามมาเหมือนมันเคาะจากในตู้ไม่ใช่ข้างนอกด้วยซ้ำ พี่เอกเริ่มพูดออกมาจริง ๆ ในรถ พูดแบบคนจนตรอก พอเถอะพี่ ผมต้องไปทำงาน ผมไม่ได้ตั้งใจมารบกวนครับ ทันทีที่พูดจบ เสียงเคาะหยุด เงียบสนิท ความเงียบนั้นน่ากลัวกว่าเสียงเคาะอีกครับ พี่เอกเล่าว่าความรู้สึกเหมือนอากาศในรถเย็นลง ทั้งที่แอร์ไม่ได้เพิ่ม และกระจกเหมือนจะเริ่มมีฝ้าบางๆขึ้นบนมุมๆ เขาไม่กล้าหันไปมองกระจกหลัง เพราะถ้าตู้ท้ายมีอะไร เขาไม่อยากเห็น ขับไปอีกไม่กี่นาที เขาเริ่มเห็นไฟถนนกลับมาเป็นช่วงๆ เห็นป้ายทางแยก และเห็นแสงไฟจากบ้านคนไกลๆ เหมือนกำลังจะออกจากเขตมืดแล้วครับ พี่เอกใจเริ่มดีขึ้น แต่เหมือนเรื่องมันยังไม่จบง่ายๆ ก่อนจะพ้นเขตมืด เขาต้องผ่านโค้งอันตรายที่เคยเกิดอุบัติเหตุ พี่เอกชะลอรถลงตามปกติ แล้วมองซ้ายมองขวา ตรงนั้นเอง เขาเห็นศาลเล็กข้างทาง มีพวงมาลัยเก่าๆห้อยอยู่ และมีผ้าสามสีผูกต้นไม้ใหญ่ พี่เอกเคยเห็นศาลนั้นมาก่อน แต่ไม่เคยสนใจ คืนนั้นเขาไม่รู้ทำไม เขากลับรู้สึกเหมือนมีคนยืนรวมกันอยู่แถวนั้น ทั้งที่ตาเขาเห็นแค่เงาๆในความมืด เหมือนมีคนยืนซ้อนๆกันอยู่ แล้วไฟหน้ารถก็ส่องไปโดนสิ่งหนึ่งที่พื้นข้างทางครับ เป็นป้ายไม้เก่าปักเอียงๆ มีตัวหนังสือซีดจนอ่านยาก แต่พี่เอกอ่านออกประโยคหนึ่ง บอกว่า ห้ามจอดหลังเที่ยงคืน เพราะเขายังกลับบ้านไม่ทัน พี่เอกขำไม่ออกครับ เขาพูดกับผมว่า ตอนนั้นผมอยากหัวเราะ แต่หัวเราะไม่ออกเลย เพราะเวลาในรถยังค้างอยู่ที่ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเหมือนเดิม เขาค่อยๆขับผ่านโค้งไป แล้วทันทีที่พ้นโค้ง ทุกอย่างเหมือนกลับมาเป็นปกติในเสี้ยววินาที วิทยุมีเสียงเพลงปีใหม่ดังขึ้น โทรศัพท์มีสัญญาณเด้งพรึบ นาฬิกาหน้าปัดกระโดดเป็น ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์สอง เหมือนโลกเพิ่งยอมปล่อยเขาให้เปลี่ยนปี พี่เอกถอนหายใจแรงมากเหมือนเพิ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เขาขับต่อไปจนถึงจุดแวะปั๊มที่มีคนเยอะๆ แล้วจอดใต้ไฟสว่างๆแบบไม่คิดอะไรแล้ว เขาบอกว่าตอนนั้นอยากลงไปให้คนเห็นหน้า อยากอยู่ใกล้คน พอลงจากรถ สิ่งแรกที่เขาทำคือ เดินไปดูท้ายตู้ เขาเอากุญแจไขเปิด มือยังสั่นอยู่ แต่ก็ต้องเปิด เพราะอยากพิสูจน์ว่าเสียงเคาะเมื่อกี้มาจากอะไร พอเปิดประตูท้ายตู้ออก ไม่มีอะไรผิดปกติ กล่องพัสดุเรียงอยู่ครบ ไม่มีรอยงัด ไม่มีรอยตีน ไม่มีอะไรเลย พี่เอกเกือบโล่งใจแล้ว จนกระทั่งเขาก้มมองที่ขอบประตูท้าย ตรงระดับสายตา มีรอยนิ้วมือเปื้อนฝุ่น เป็นรอยนิ้วมือหลายรอยเหมือนคนเกาะขอบประตูจากด้านใน แล้วลากนิ้วลงมา พี่เอกสะดุ้งตัวเลยครับ เขาบอกว่าตรงนั้นปกติเขาเช็ดตลอด เพราะเป็นรถส่งของ ถ้าฝุ่นเกาะจะเลอะกล่อง แต่รอยนิ้วนั้นใหม่มาก เหมือนเพิ่งทิ้งไว้ไม่กี่นาที เขารีบปิดประตูตู้ ล็อกสองชั้น แล้วเดินกลับไปนั่งในรถแบบไม่คิดจะขับต่อทันที เขานั่งนิ่ง ๆ อยู่พักหนึ่ง แล้วมองกระจกมองหลัง ไฟปั๊มสว่างมาก รถคันอื่นจอดเต็มไปหมด แต่ในกระจกมองหลัง เขาเห็นอะไรบางอย่างทำให้หัวใจแทบหยุด เงาคนในเสื้อสีอ่อน ยืนอยู่ไกลๆ ตรงขอบแสงไฟพอดี ยืนหันข้างเหมือนครั้งแรก แล้วค่อยๆ หันมายิ้มให้ พี่เอกสะบัดตาออกทันที บอกตัวเองว่าตาฝาด แล้วรีบลงจากรถไปเข้าห้องน้ำล้างหน้า สูดอากาศ ตั้งสติ พอเขากลับมาที่รถอีกครั้ง เขาไม่เห็นเงานั้นแล้ว พี่เอกส่งของคืนนั้นได้ทัน เขาไม่เล่ากับใคร จนผ่านไปหลายวัน คือหลังคืนปีใหม่ เขากลับไปวิ่งเส้นนั้นอีกครั้งตอนกลางวัน เพื่อพิสูจน์ เขาหยุดรถตรงศาลเล็กตรงโค้งอันตราย ตอนกลางวันคนผ่านเยอะเขากล้าจอด แล้วเดินไปดูป้ายไม้เก่าที่เคยเห็น ป้ายนั้นยังอยู่ และมันเขียนชัดกว่าที่คิด ห้ามจอดหลังเที่ยงคืน เพราะเขายังกลับบ้านไม่ทัน พี่เอกยืนอ่านแล้วขนลุกครับ